สวัสดีครับ ผมแอรอนนะครับ ก็วันนี้จะมาพรีวิวรองเท้าตัวเจ้า Saucony นะครับ Kinvara 11 นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยม สูงมากนะครับสำหรับในบรรดานักวิ่งนะครับ หรือ คนที่เพิ่งหันมาวิ่งเนี่ยแล้วก็อยากจะมีรองเท้าที่ดีๆสักคู่หนึ่งแล้วราคาไม่แพงมากเนี่ยหลายคนก็จะแบบว่ามีเจ้าตัว Kin 11 ตัวนี้แหละแล้วติดใจกันเยอะนะครับ แล้วก็เจ้าซีรีส์ Kin 11 เนี่ยก็มาถึงรุ่นล่าสุดก็จะเป็นรุ่นที่ 11 แล้ว มันจะดียังไงและมันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Kin 11 ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไล่จากบนลงล่างดีกว่าเนาะครับก็สำหรับ upper ด้านบนของเจ้าตัว Saucony Kinvara 11 เขาเนี่ยก็จะเป็น Engineer Mesh นะครับ ซึ่งไอ้ Engineer Mesh เวอร์ชันของ 11 ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะทำมาสบายกว่า แล้วก็ระบายอากาศดีกว่า Kin 10 นะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่า Kin 11 เนี่ยเขาก็จะทำมาหน้ากว้างขึ้นนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ Y ก็จะรองรับเท้า 2E นะครับ ก็คือสำหรับใครที่หน้าเท้ากว้างก็มาใส่เจ้าตัว Kin 11 ตัวเนี้ยก็คือสบายหายห่วงเลยครับ ก็มาดูตรงบริเวณด้านในของรองเท้ากันนะครับ คือจะสังเกตได้เลยว่าตรงด้านในเขาเนี่ยเขาจะบุมาหนา เขาจะบุมาให้มันมีความหนานุ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อความ ใส่สบายนะครับคล่องตัวแล้วก็จะสังเกตได้เลยว่าตรง heel counter ตรงเนี้ยของเขาเนี่ยเขาจะหนุนมาสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เขาจะเอาตัว Pro Lock System ที่อยู่ใน Kinvara 10 นะครับ ก็คือเขาเอาออกไปแล้วครับหลายคนก็บ่นกันเยอะเหลือเกินนะครับ มันก็ไปรัดบ้างระคายเคืองบ้างนะครับ ก็ของตัว Kin 11เขาก็เอาออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำ heel counter มาให้มันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็บุให้มันหนานุ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อความสบายในการสวมใส่นะครับ แต่ก็ยังคงความ stable ล็อกไว้ได้ดีเหมือนเดิม ส่วนลิ้นรองเท้าเขาก็ทำมาหนาเหมือนกันนะครับ หนากว่าตัว Kin 10 เยอะเลยแหละ ก็จะให้ feeling ที่ นุ่มนะครับ ไม่กัดเท้า แต่ก็ยังได้ feeling ของความกระชับได้ดีเหมือนเดิม ส่วนเชือกของเจ้า Saucony Kin 11 ก็จะเป็นเชือกแบบแบนนะครับ ธรรมดานะครับ ไม่ได้ ยืดหยุ่นอะไรพิเศษ แต่ก็ยังผูกได้แน่นดีนะครับ แล้วก็ความยาวที่ให้มาก็ยาวกำลังดีนะครับ ไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไป ถัดมาเดี๋ยวเรามาดู midsole ของเจ้าตัว Kin 11 กันนะครับ ก็คือของ Kin 11 เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนจาก Everrun ที่อยู่ใน Kin 10 นะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นตัว POWERRUN Plus และ POWERRUN ของตัว Kin 11 แล้ว ก็คือตัว midsole ของ Kin 11 เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น 2 ชั้นนะครับ จะเป็นชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ ซึ่งชั้นบนของเขาเนี่ยที่อยู่ใต้ตัว insole เนี่ยเขาก็จะทำก็จะเป็น POWERRUN Plus นะครับ POWERRUN Plus ตัวนี้เนี่ยมันก็จะให้ feeling ที่เบาขึ้น ดีดเด้งมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความนุ่มอยู่ในตัวครับ แล้วก็เป็น midsole ชั้นล่างนะครับ ก็จะเป็น POWERRUN ธรรมดานะครับได้มีความตอบสนองดีดเด้ง น้ำหนักเบาไม่เท่า POWERRUN Plus นะครับ แต่มันก็จะมีความนุ่มในตัวของมันแน่นอน ซึ่งถ้า เทียบกับตัว Kin 10 พูดง่ายๆคือตัว 11 เนี่ยเขาก็จะนุ่มกว่า แล้วก็ดีดกว่านิดนึง ส่วนเรื่องความเบาก็คือเท่าเดิมโอเคครับ ถัดมาดูเป็น outsole กันบ้างนะครับ การวาง layer ของKin 11 เนี่ยเขาก็จะทำเหมือน Kin 10 เลยนะครับ ก็จะมีตัวแผ่นยางครับให้มา 2 จุดนะครับ ตรงปลายเท้ากับตรง ส้นเท้านะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงไม่วางแผ่นคาร์บอนขึ้นมาเต็มๆเหมือนตัวอื่นบ้างก็สาเหตุก็คือทาง Saucony เนี่ยเขาก็อยากให้ Kin 11 เนี่ยเป็นรองเท้าที่น้ำหนักเบานะครับรีดน้ำหนักเพื่อตอบสนองดีทำความเร็วได้ ส่วนเรื่องของความทนถือว่าค่อนข้างทนเลยนะ แล้วก็เรื่องของการยึดเกาะ grip ปกติก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าพอใจพูดง่ายๆเลยก็คือเจ้าตัว Kinvara 11 เขาเนี่ยจุดขายของซีรีส์ Kinvara เลยก็คือเรื่องของความเบาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะไปเพิ่มเทคโนโลยีเพิ่มน้ำหนักให้มันสุดท้ายคือมันก็ไม่ใช่ Kinvara มันก็จะเป็น Saucony รุ่นอื่นไปเข้าไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสเปคของเจ้าตัว Kinvara 11 นะครับ ก็จะมาดูตรงเรื่อง drop กันก่อนนะครับ ก็คือ Saucony เนี่ยเขาก็จะเป็นรองเท้าที่เป็น minimal drop อยู่แล้วก็คือจะ drop 4มิลลิเมตรนะครับ ความสูง stack ของเขาก็คือด้านหน้าเนี่ยจะ 24 ด้านหลังของเขาจะสูง 28 นะครับ ต่างกัน 4 มิลนะครับ ก็คือ drop 4 แล้วก็น้ำหนักของเจ้าตัว Kin 11 ที่ไซส์ 9 ผู้ชายนะครับ จะอยู่ที่ 228 กรัมนะครับ ก็เบามากๆ เพราะว่ารองเท้าทั่วไปในตลาดก็อยู่ที่ 250-260 กรัม ก็คือถือว่า Kin 11 เนี่ยทำออกมาได้เบามากๆ ครับ ก็คือโดยรวมแล้วผมมองว่ามันเป็นรองเท้าวิ่งที่สามารถ ใส่ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เป็น daily training นะครับ วิ่งช้าวิ่งเร็วอะไรได้หมดเลย ก็คือ ถ้าคุณอยากจะวิ่งช้าๆ รองเท้ามันก็ไม่ได้เทไปข้างหน้าจนแบบว่าฝืนว่าคุณต้องวิ่งเร็ว หรือถ้าวันไหนที่คุณอยากวิ่งเร็ว มันก็จะตอบสนองดี คือวิ่งช้าวิ่งเร็วได้หมดเลยครับ หรือไม่ว่าคุณจะใส่เดินเที่ยว หรือว่าคุณจะใส่ในชีวิตประจำวันก็เป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากคู่หนึ่งเลยครับครับ แล้วก็การออกแบบของเจ้าตัว Kin 11 เนี่ยก็คือพอมันเป็นรองเท้าที่มันหน้ากว้างสำหรับรองรับเท้า 2E แล้วเนี่ย แต่รูปร่างเขาก็ยังดูปราดเปรียวสวยงามตามสไตล์ Saucony อยู่นะครับ ไม่ได้ดูอ้วนท้วมแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้สีของเจ้าตัว Saucony Kin 11 เนี่ยที่เปิดตัวมาและวางขายในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นสีของผู้ชายก่อนเลยนะครับ ก็จะมีเป็นสีเนี่ยครับน้ำเงินดำหรือที่เรียกว่าเป็น blue black แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ สีนี้ทางผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับ ก็จะเป็นสีดำ ตามนี้นะครับแล้วก็จะเป็นสีผู้หญิงนะครับ ก็จะออกเป็นสีเขียวฟ้าแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสีของผู้หญิงตัวนี้นะครับ สำหรับราคาของเจ้า Saucony Kin 11 ตัวนี้เนี่ยราคาของเขาก็จะอยู่ที่ 3,999 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับรองเท้าทั่วไปในตลาดบ้านเรานะครับ ก็คือถ้าคุณจะได้น้ำหนักขนาดนี้สเปคดีแบบนี้นะครับ ก็จะราคาเพียงแค่ 3,999 บาท บวกส่วนลดหน้าร้านอีกนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มมากๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่จนไปถึงระดับนักกีฬา ก็สำหรับเจ้าตัว Kin 11 ก็คือเป็นตัวเลือกที่คุ้มมากโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับพรีวิวของตัว Saucony Kinvara 11 นะครับ ก็ใครชอบใจยังไงกันนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ของช่อง run2go อุดรธานีด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมแอดมินล่อนนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ